กับสบายดีแหละสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคนเด้อมีกับพ่อพ่อกับน้องแหล่แล้วพ่อแม่พี่น้องพ่อพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้กะ มาหุงหมอคือเก่าพี่น้องมาเยี่ยมน้องเพิ่นคือเก่ามื้อนี้กะมากับเพื่อนละตีกะมาสวยๆแน่น้อยหนึงพี่น้องมื้อนี้โดย มากะ กะได้ยินข่าวเรื่องน้องเพิ่นหั่นแหละพี่น้องว่าอั่น ได้ย้ายมาห้องมรสุมคือเก่าแล้วว่ะ น้องเพิ่นก็แบบ ขาดออกซิอีกพี่น้องเอ้ยโดย กสิไปอันถามแม่เพิ่นเบิ่งก่อนว่า เป็นแนวใดมื้อนี้พี่น้อง แล้วก็เมื่อคืนนี้นํโดยกะ สำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พี่น้องทั้งน้องแหล่เพิ่นก็ทั้งน้องแหล่ก็ได้ยินอันข่าวจากไอ้ธงมื้อวานนี่เลยพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นมาแต่โรงหมอแล้วก็เพิ่นก็ ซื้อของกินมาให้น้องแหล่แล้วเพิ่นก็แบ่งเอานํพี่น้องเอ้ย ก็ได้ยินข่าวว่าอ้ายเพิ่นว่า ทางน้องนั้นขาดออกซิอะไรพี่น้องก็เลยได้ย้ายมาห้องมรสุมคือเก่าเพราะว่ามื้อวานนี่ก็แบบ หมอเพิ่นอยากให้ย้ายนะก็ย้อนว่าแบบเพิ่นมีคนไข้มาหลายแหละ ย่านแบบติดพยาธิเพราะว่ามันมีหลายคนพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากให้ย้ายไปพุ่นบัด แล้วพัด น้องเพิ่นก็ขาดออกซิอีก ก็ได้ย้ายมาห้องเก่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดย โดยพี่น้องสบายดีไหม
เดียวพี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้องก็เข้ามาเบิ่งน้องเพิ่นจักเล็กจักน้อย
เพราะว่าคันอยู่ผู้เดียวบ่ได้เนาะ
ทางกัน แม่น
เพราะว่าเพิ่นนั่นย้านพี่น้องเอ้ยเวลาหมอมาหั้นนะ ป้อนป้อนกินข้าวอันหมูหยองกับอันหยังเกาะข้าวต้มแม่นบ่
เปียกเปียกเขา
ข้าวเปียกข้าว
เฮ็ดหยังได้เนาะจับปากอยู่
อืม
มักอมมือเด้อค่ะ เพิ่นมีไผคนอยู่นำเพิ่นก็แบบรู้สึกดีขึ้นอยู่เดะเนาะ
แม่น
ถ้าแม่เพิ่นออกไปนอกนี่เพิ่นไห้หาพี่น้องเอ้ยอยู่ผู้เดียวบ่ได้ ทางลุงไปไสซะมื้อนี้คือบ่เห็น
เราอยู่นอกนี่
มันพักผ่อนอยู่เนาะอันนี้นะ ทำงาน
อืมเมื่อคืนนี้บ่ได้นอนเนาะ เอาวานนี้เพิ่นย้ายมาพี้จักโมงซะวานนี้
เนาะ คือมือน้อยนึงคือมือวิทย์น้อยนึงก็ยาก
เอาเมื่อน้อยเดียวแล้วก็ย้ายกลับมาคืนคือเก่าบ่
อืม
อืม
ไป
เมื่อวิทย์น้อยเดียวหนึ่งเนาะเราคิดว่าสิโดนซะดอก
โดย เพราะว่าตอนนั้นเราก็ช่วยเพิ่นขนเครื่องขนหยังเนาะ
แม่น
ก็บ่คิดว่าสิได้กลับมาเลยค่ะ
มันนั่น มันเมื่อย
เพราะว่าเพิ่นขาดออกซิแม่นบ่วานนี้นะ
ทั้งเมื่อยทั้งขาดออกซิแม่นบ่
โดย สิว่าจั่งใดพี่น้องเนาะตอนแรกก็ท่านหมอเพิ่นก็บ่ได้อยากให้ย้ายออกดอก แต่ว่า
เนี่ยเนี่ยก็มีอ้อวาน
ย้านมันติดเชื้อบ่
อืม
ติดเชื้อหั้นแหละเนาะอยู่ก็อยู่นำหมู่หลายคนเด็กน้อย อืม อาการน้องเพิ่นก็มีแต่ว่ามานี่ได้ได้ใช้ออกซิแล้วก็ถือว่าไคแหน่เนาะ
แม่น
แบบว่าช่วยหันใจ
ยังบ่แบบบ่อั่นแข็งแรงยังบ่เซาดีหั้นแหละ
ยังบ่ ยังบ่แล้วก็เอาใจ
โดยแต่ว่าเพิ่นบ่เมื่อยก็เพิ่นบ่ได้ใส่ให้ติเนาะ
อืม
อันไปวานนี่นะเพิ่นเมื่อยบ่หรือว่าจั่งใดไปไปฮอดพุ่นแล้วนะ
อืม
อืม
มามื้อนี้ก็อิหยังแพมเพิร์สเบิดเนาะแม่
เบิดแล้วบ่
บ่มีแพมเพิร์สเปลี่ยน ไปถามเขาอยู่
มาเลยนะ
ถามเขาอยู่นอกก็แบบมันเบิดแล้วว่ะ
อ๋อมันเบิดแล้วมีแต่ไปซื้อมา
ถ้าเขาเอามาใหม่พู้นแหละ
เอาให้ไปซื้อทั้งพวก ไม่จะไป
อืม
ไปแล้วมีประธานมา
อยู่ไสเราไปซื้อให้ก็ได้
แม่เพิ่นอยู่นำ
ผู้เด้ฟังทางทางนั้นเลยน้องทักนั่นเลย
แม่อยู่นำแล้ว
นางนางหมอน
บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเบิ่งเนาะ
อืม
เพิ่นหนาวบ่จะเพิ่นตุ้มผ้าห่มให้
หนาวเด้อากาศหนาวเด้ติ
อ๋อ
ข้อยตื่นมามื้อเช้านี้ยังหนาวหนาว
อากาศอยู่นี่ โดย เพิ่นได้ใส่อันพุกซี่เนาะก็บ่เมื่อยปานใดแล้วเบิ่งหน้าตาคือซื่นแท้ แต่ป้อนข้าวเพิ่นน่ะกินข้าวหลายอยู่บ่
บ่ง
กินบ่วงเดียว อืม
เอาว่ากินได้ส่ำนี้ก็โอเคดีกว่าแบบบ่กินเลยนั่นแหละ
โดย
เนาะ
เพราะว่าเพิ่นหนาวพี่น้องเอ้ย คือจับแต่ปากแท้
ยังเพิ่นจีกศพบ่นะ
อืมเพิ่นรู้สึกเพิ่นไปว่าดีขึ้นหั้นนะ <laughs> ดีขึ้นแน่แหละหานั่น คือได้ยินเจ้าเว้าว่าเพิ่นอยากกินหยังเกาะเพิ่นเว้านำเจ้านะ
อยากกิน
อยากกินปลาทูอยากกินชิ้นแห้ง
อยากกินปลาทูอยากกินชิ้นแห้ง อืม
ว่าอ้อพ่อแม่ยังสิซื้อให้กิน
บัดออกบัดเช้านี่แฮ่งได้กินหลายเนาะ
อืม
ซื้อ
บัดเช้า
เบิ่งไปเช้า
ให้
นี่ได้กินหลายๆโลด
ไว้ไว้แม่สิซื้อให้กิน
อีกซบ
ปลาทูแล้วก็ชิ้นแห้งปลาดุกเพิ่นถามนะ
อืม มีแต่อยากแนวอยากแนวแซ่บๆเนาะ
เพิ่นอยาก
อืม
เพิ่นนั่นน่ะไม่ได้ขึ้นใน กินไปยังบ่ได้ขึ้นมันกินมันบ่แซ่บ
แบบว่าปากเราน่ะมันขมเนาะมันสิมีแต่กลิ่น
อืม
มันบ่ขึ้นหยังกินเลย
ยา โดย เนี่ยมีรสอันนี้พร้อมรสแกดินเนาะ
โอ้มักได้
อืม
อยากได้
ของมัก
โอ้ย
รถ
แพงกัน
นะพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าแม่บ่อยู่นำก็ให้เด้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่ากวนเพิ่นมีคนอยู่นำหลายแล้วแบบรู้สึกดีหั้นนะเนาะ
เพิ่นก็ บางเทื่อมันก็อันนั้นแบบหลายโพดมันก็รู้สึกว่า
แบบ
แออัดแบบใดบ่รู้
เวลาหมอมาแล้วแฮ่งอันแบบถามแฮ่งบ่ปากเนาะบ่มีไผอยู่นำหั้นนะพี่น้อง
แม่น
เพิ่นย้าน อันเพิ่นแนะนำมาว่า เอฟ ซี ก็บ่บ่ให้อันนะเจ้าลูบน้ำเพิ่นหลายเด้อ
อืม
ย้านว่าเพิ่นหนาวหั้นนะ อากาศก็เย็น
ยามมัน ยามฮ้อนมันก็ลูบยามบ่ได้ฮ้อนก็บ่ลูบ
โดยแม่ทายังซะนะ
แบบบ่ให้ทาบ่ให้เจ็บท้องบ่แม่นะ
อืมถ้าท้องแวบท้องมันนะนะท้องมันเบ่ง
อืม
มีแต่ว่าอากาศร้อนอีหลีจั่งลูบให้ ลูบหลายก็เพิ่นสิหนาว เขามาเยี่ยมน้องเพิ่นทางในพี่น้องมื้อนี้ก็ตอนเช้าเนาะ
เดี๋ยวให้แกะยัน
เพิ่นเพิ่นดีขึ้นแล้วอยากแกะนั่นแกะนี่
ยังมันสิเลือดออก
ร้อนบ่หรือเป็นอะไรนี่
พอเพิ่นจะนอนพักผ่อนพี่น้องเพราะว่าเผาเบิดคืนแล้วเนาะ
แม่น
แม่เปลี่ยนกันพี่น้องเอ้ย คืนนี้ได้นอนอยู่บ่เจ้านะ
คืนนี้ สี่เบิ่งสี่สามโมง
เออ
สามโมงครึ่ง
จะนอนสามโมง
สามโมงครึ่ง มีแต่ลุงวงและเขามาเปลี่ยนเนาะ
อืม
ทางพ่อเพิ่นมาเปลี่ยนแทนเปลี่ยนกันสองคน
แล้วอัน เรามาเป็นแล้วก็ไปนอนคืน
อืม
สามโมงครึ่ง
โดยเวลาอยู่กับพ่อนี่แฮ่งแบบเว้าเว้าเป็นๆเด้เนาะ เว้านั่นเว้านี่พี่น้องอยากกินนั่นอยากกินนี่ ถ้าว่า
อยู่กับแม่ก็เว้าอยู่เด้
เว้าอยู่เพิ่นก็แต่ว่าข้อยกับเจ้านี่แล้วโลด
อยากอยากกิน อยากกิน <laughs> อยากกินอันนั้น อยากกินปลาทูกับอิหยัง
เซาไวๆ
กิน
มีปลาทูกินปลาดุกกินแห้ง
จั่งได้กินแนวแซ่บๆอืม
มันกิน
คันเช้าน่ะซื้อให้กินโลดเนาะดี
มันบกอืม
ซื้อให้กินหลายๆโลด
เนาะ เนาะตีเนาะเว้าผิดแล้วเด้
โดย ขอแต่ให้เซาหั้นแหล้วนั่นแหละ
ที่เช้าแล้วนอนเนาะ เน้นท้องเน้นท้องมันอ้อแล้วก็ เฮ้ยเฮ้ยอ้อแล้วอันกูเอิ้นนั่น ไม่แสงนะ
ดีใจติบัดนี้
ว่านนี้เหี่ยวเพิ่นบ่ออกแล้วอมท้องเพิ่นแล้วออกเนาะ
อืม เมื่อเจอใกล้เจอไปทางเราแล้วก็มาดูหน้ามาดู
แล้วก็ โดดน้ำให้สุข่อยนี่แหละ
อืม กับข้าวหวานจอดแม่นบ่ แม่นบ่
เพิ่นมาให้อันนั้น
โอ้เพิ่นบ่ให้ใส่
อืม
บ่แม่นแนวติเนาะ
เพิ่นมาให้กิน
โดยเพิ่นก็ให้ปัวยาอันนี้ก่อนเนาะ เพราะว่าอันนั้นนะต้องเมื่อเพิ่นแล้วจั่งกินได้ เมื่อเรือนพู้นแหละ ไก่ น้อยเนาะมื้อนี้ก็ได้มาเยี่ยมเพิ่นคือเก่าแต่ละมื้อ
ที่สิได้ออกไปแล้วเนาะบัดนี้
โดย
เขามาเยี่ยมเพิ่น
ย้ายกลับไปย้ายกลับมาเนาะจนเมื่อยขนเครื่องเลย
แม่น
<laughs> วานนี้ก็ พากันขนกลับมาอีกแล้วสองผัวเมียเนาะ
ส่งทำไมมันคอยนี้แหละ
เจ้าคนผู้เดียวแต่ว่าทางลุงวงนะต้อง
มาเข้า
ต้องเบิ่งเพิ่นเด้
ต้องเผาทางน้องเพิ่น
คะแนนมื้อวานนี่แบบจุเฮาคนซอยไปเฮาเมื่อแล้วก็บ่มีคนคนซอยแล้ว
แม่น เอาตอนเพิ่นอันอยู่พุ่นน่ะเพิ่นบ่ได้ให้บ่วานนี้ให้อยู่บ่
ให้นำเนื้อมีอ้อยมัน
อืม
นั่น
เจ็บเนาะ
อืม
อืม
โดยน้องเพิ่นเจ็บแรงพี่น้องก็เลยแบบหายแหน่หั้นแหละจั่งใดจีกจะซบจั่งใดจั่งใดอ้า
อัน โซแตก
รู้สึกดีขึ้นเลย
เดี๋ยวแต่แม่มันนั่นแม่มันลอกมันอย่างนั้นละว่าแม่มันแต่
แม่นๆมันมันแห้งเนาะเราบ่ได้ค่อยกินน้ำกินหยังแต่ว่ากินข้าวหาได้อยู่เนาะให้กินข้าวอัน
กินได้กินแค่ได้แต่ข้าวเปียกนี่แหละกิน
กินน้ำอยู่บ่ซะ
กิน
พอมีจะแม่นั่น
น้ำก็จักเล็กจักน้อยหั้นแหละ
จัก แนวทาท้องพี่น้อง
โดยเซาไวๆเด้อจั่งได้กินแหน่จะถามบ้านหมอเพิ่นก่อน
โดยก็ สิออกไปแหละ
ถ้าว่า
เช้าไวเด้อล่ะเด้อ
ถามหมอเพิ่นว่ากินได้ก็จั่งให้น้องเพิ่นกินเด้อเดี๋ยวเพิ่นว่าผิดเพิ่นอีกต้องถามเพิ่นหั้นนะ
แม่นต้องถามเพิ่นเพราะว่า
โดย
เราก็บ่รู้ดอก
คือกินนมมื้อนั้นแหละเนาะ
ต้องถามเพิ่นทุกอันทุกแนว
ก็ย้านว่าผิดมื้อนั้นกินนมอ่าเล็กตาซอยน่ะกินได้อยู่บ่
อย่าให้กินเลยมันเป็นโทษ
หั้นเดะมันแน่นท้องมันมีมัน
มันอยากแน่นเดะเล็กตะซอยแม่น
ถั่วเหลืองเดะ เป็นถั่วนี่คือแน่น
ตัวนั้นก็เป็นถั่วคือกันอันนมหมักถั่วเด้
แม่นๆ
โดยพี่น้องทางน้องแลก็ได้ออกมานอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ เขาไปเบิ่งน้องเพิ่นก็โอ้ยต้องได้ให้แม่เพิ่นอยู่นำตลอดพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ย้ายไปแบบทางน้องแลก็เมื่อวิทย์หน่อยหนึ่งก็ได้ย้ายมาห้องคือเก่าเครื่องกับแม่เพิ่นก็ขนมาผู้เดียวเมื่อวานนี้เพราะว่าอันทางพ่อเพิ่นก็ต้องได้อันอยู่นำเพิ่นตลอดเพราะว่าบ่มีคนอยู่นำเพิ่นก็อาจจะไห้พี่น้องโดยก็เรื่องกินข้าวกินน้ำก็กินได้เล็กน้อยพี่น้องก็ออกมานอกก่อนเขาไปเยี่ยมเพิ่นแล้วมื้อนี้ก็บ่ค่อยแดดปานใดพี่น้องมื้อวานนี้แดดน้อยหนึ่งเป็นไดออกมาแล้วบ่น้องดีเป็นอะไรล่ะฮะ
อืมเป็นใดได้นอนอยู่บ่คืนนี้ <laughs> นอนบ่เว้าแล้วเนาะอันนี้นะอืมพากันออกมานอกก่อนพี่น้องไอ้บัดนี้ก็ทางน้องเพิ่นน่ะบ่อยู่ผู้เดียวหั้นนะอยู่นำแม่
นอนหลับ บ่อยู่ว่าสิเอาแม่เพิ่นออกมาถามก็คือสิบ่ได้เพราะว่าเพิ่นก็แบบยังมีผู้อยู่นำหั้นแหละทางพ่อเพิ่นก็นอนพักผ่อน
แม่ โดย โดย แบบว่าคือว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวนี่บ่ได้เดะพี่น้องเอ้ยแบบว่าบ่แม่นว่าอ่าสิอยู่ผู้เดียวแล้วสินอนหลับหั้นนะเนาะ
แม่นแหละ
มีแต่รู้เมื่อมาแล้วก็ไห้หาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นเด็กน้อยเนาะก็ย้านหั้นแหละก็เลยพากันมาเว้านำกันสองคนอยู่นอกพี้แหละ
โดยแล้วก็น้องดีพร้อม
<laughs>
ไปนอนอยู่บ่เมื่อคืนนี้ดี
โอ้ยพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็บ่ได้คิดได้ว่าสิย้ายมาคือเก่าเนาะ
ไปนอน แม่นข้อยก็คิดว่าสิบ่ได้อั่นสิบ่ได้ย้ายแล้วดีใจแบบ
เราก็บ่ได้คิด
โล่งแล้วในอกนี่นะ
บัดสุดท้ายพอได้กลับมาคือเก่าพี่น้องเนาะกลับมาอ่าห้องมรสุมเพราะว่าเพิ่นย้ายไปวานนี้ก็คือแบบขาดออกซิเนาะ
แม่นเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็แบบยังบ่ดีขึ้นหลายหั้นนะแบบ
ก็เลยว่า แม่น
ยังอันนั้นอยู่หั้นนะ
หันใจบ่ออกนำพี่น้องเอ้ยแต่ก็ย้ายมาคือเก่าก็ใส่ออกซิคือเก่า แต่ว่าเพิ่นก็ช่วงนี้นะยังบ่ทันเมื่อยอยู่ก็พังไปหั้นแหละพี่น้องสิว่าจั่งใดเนาะ อืม ตอนแรกก็ก็บ่รู้ว่าเพราะหยัง
ต้องพาหมอเพิ่นเบิ่งอาการต่อไป
ตอนแรกหมอเพิ่นก็เว้าว่าได้ยินทางเอื้อยแสงเพิ่นว่าแบบเพิ่นย้านติดเชื้อเนาะเพิ่นเพิ่นจั่งให้ย้ายออกนะ เพราะว่าอยู่อยู่ทางในน่ะมันหลายคนเพิ่นว่าจั่งซี้หั้นนะก็บ่รู้ว่าจั่งใดแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนแรกก็พากันโล่งแหละพี่น้องว่าสิได้กลับแล้วว่าหมอเพิ่นก็ว่าอีกสองสามมื้อ เพิ่นว่า
ถ้าบ่มีอาการหยังก็กลับบ้านได้ป้าทางนี้ดีใจ
แม่น บัดสุดท้ายเพิ่นว่าเนาะก็บ่ได้คิดเด้พี่น้องเอ้ยแต่ก็น้องเพิ่นน่ะสิว่าจั่งใด สิเว้าว่าดีขึ้นก็เราก็ตอบให้บ่ได้เนาะเพราะว่าเราก็ย้ายมาวานนี้หั้นนะจักสิเป็นจั่งใด
แม่น
แต่ก็ช่วงนี้นะยังบ่ทันเมื่อยบ่ทันหยังอยู่ปกติ
เว้าเรื่องดีก็ดีอยู่หน่อยหนึ่งนั่นแหละ
โดย ก็มีเอฟซี
แต่ก็ยังบ่แข็งแรง
เพิ่นก็โอ้หลายท่านพี่น้องเอ้ยเนาะก็พากันแบบเพิ่นก็เม้นอ่าให้กำลังใจหั้นแหละก็บอกแนะนำให้ไปอั่นรักษาอยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เรื่องนี้ก็บ่รู้พี่น้องนำก็ต้องให้ปรึกษา ที่เพิ่นช่วยเข้ามาหั้นนะเนาะ อ่าผู้ใดเพิ่นช่วยเข้าแบบท่านใดก็มีแต่ปรึกษา นำเพิ่นหั้นแหละพี่น้องว่าเงินสิพอบ่หรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ อยู่นี่ก็ค่าใช้จ่ายหลายเดะเนาะแต่ละมื้อ
แม่น
ทางแม่เพิ่นก็ว่ามื้อละล้านปลายสองล้านพี่น้องเอ้ยค่ายมค่ายาหั้นนะ จักสิว่าจั่งใด แพงแต่ละแต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็ มื้อนี้ก็พากันมาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามยามสวยๆก็ยังบ่มีไผมามื้อนี้
มีแต่เราสองคน
<laughs> มีแต่เราสองคนนี่แหละ มาเยี่ยมยามมาให้กำลังใจทางแม่เพิ่นหั้นแหละ ทางลุงวงก็เผาน้องเพิ่นเบิดคืนพี่น้องจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนหาก็มานอนยามเช้า ลูกสาวเพิ่น อยู่นำพ่อตลอดเวลาเด้ออันนี้เนาะ
แม่น
อืม
เมื่อวานนี้อยากนอนนะเบื่อเด้ แต่ว่ามันบ่มีบ่อนอนเลย
อืมโดย
อยู่สามคนแล้วก็ย้านแหละเพิ่นยังกับมานั่นนำอยู่
แม่นแล้ว แต่ว่าเพิ่นชวนน้องเมือเมืออยู่บ่เพิ่นบ่เมือนอนเรือนบ่
ส่วนอยู่เพิ่นก็ว่าอยากเมืออยู่
อืม ก็ย้านว่ารักษาบ่ได้หั้นแหละเนาะเด็กน้อย
ย้านเพิ่นอยู่เรือนแบบย้านผิดกันกับเอื้อยอยู่เรือนน่ะ
โดย
แบบ
อืม
จักจักสิว่าแนวใดแบบดื้อเบิดทุกคนเลยหั้นนะ
แม่นแม่น
ทั้งน้องละน้อยเพิ่นแฮ่งเต็กมัก
น้องเพิ่นก็ไห้แหล้วเนาะอยู่นำหมู่หลายคน อืม แต่ละมื้อเนาะอาการพี่น้องก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆวานนี้ก็พากันฮุบเครื่องฮุบของช่วยกัน <laughs> สุดท้ายพี่น้องเอ้ยจนเบิดคำสิเว้าเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้คิดเลยได้พี่น้องว่าสิกลับมาพากันเว้ากับผู้วงว่าเออสิบ่กลับมาอีกแล้ว บัดเมื่อบ่
สิเมือบ้านแล้วอะ
เมื่อบ่ฮอดฮอดเมื่อบ่ฮอดฮอดมื้อหนึ่งเนาะ
คนเมือบ้านละ แม่น
ได้ย้ายกลับคืนมา
เฮาเมือยังบ่วิดซำนะแม่เพิ่นว่านะเออเมือวิดหน่อยเดียวแล้วเว้า
โดย ได้กลับคืนมาคือเก่า
ยังเหี่ยวบ่ออกว่าเพิ่นว่า
ทั้งทั้งเหี่ยวบ่ออกแล้วก็ทั้งหันใจยากหมายความว่าหันใจยากแล้วก็ทั้งเมื่อยเพิ่นจั่งใช้อ่าขาดออกซิหั้นนะเพราะว่าออกซิมันก็ช่วยหันใจเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเด็กน้อยมันก็บ่แข็งแรงเลือดออกหลายแล้วก็ข้าวน้ำก็บ่ได้กินปกติเราหั้นนะ
แม่นมันก็สิบ่อันนั้นปานใด
โดย มันก็เลยเฮ็ดให้เราเมื่อยเราเพลียไปเบิดเลยหั้นแหละ ก็กลับมาทางเก่าโอ้ย ได้แต่ให้กำลังใจพี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อนั่นแหละ น้องเพิ่นก็เห็น
บอกว่าเซาไวๆเซาไวๆบอกเพิ่น
หลายคู่หลายคนก็ดีใจอยู่ดอก บ่มีไผมาเยี่ยมยามนี่แหละแฮ่งสิเหงาเนาะ อืม มานั่งอยู่ข้างนอกพี่น้องเอ้ยข้างในก็ย้านแบบ อันนั้น อืม
ทางนี้ก็หาวคือว่านอนเบิดคืนแล้วนะ
พากันมานั่งข้างนอก นี่ก็มา สองคนเราก็ยังบ่ได้กินข้าวได้เนาะมานี่พี่น้องเอ้ยมาแต่เช้าแต่ละมื้อก็คือบ่ได้กินข้าวมีแต่มากินอยู่พี่
แม่น มีแต่ มีแต่สวยมื้อนี้แหละพี่น้อง
โดยมื้อนี้นะแบบว่าเรามาแต่ละมื้อแล้วเช้าได้เนาะ
แม่น
ย้านตำรวจพี่น้องพากันมาแต่เช้าแต่เช้าบ่ได้สนนำแนวกินอยู่อยู่แนวกิน ฟ้าวมาก็อยากรู้ว่าอาการน้องเป็นจั่งใดเนาะ
แม่นแม่น
ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้นำพี่น้องเอ้ย
ก็อยากอั่นถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหั้นแหละว่าน้องเป็นแนวใด
อืมโดย มีแต่ฝากพี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยก็ขอให้น้องเพิ่นเซาไวๆเนาะ ให้เพิ่นผ่านพ้นไปด้วยดี
มื้อวานนี้โล่งอกแล้วมามื้อนี้อุกใจอีกแล้ว
แม่น วานนี้แบบคิดป๊าสบายพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้มายากใจ อ้อสิว่าจั่งใด มีแต่เราก็สิพากันไปหากินข้าวแล้วบัดนี้เนาะ หิวแล้วพี่น้องเอ้ยสวยแล้วยังบ่ได้กินอยู่ โดย
โดยพี่น้องมาฮอดนี้ก็ทางแหลก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องโดยก็สิพากันไปหากินข้าวก่อนพี่น้องโดยอ่ะสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อพี่น้อง
โดยอ่ะสบายดีน้องดี โดย กะมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่ความโฆษณาเด้อพี่น้องถ้าเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดี